วันนี้ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตผมนะครับ โดยตรงนะ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว ซึ่งมันเป็นวันที่แย่ที่สุดสำหรับชีวิตผม มันมีความทรงจำเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ คือวันนั้นเป็นวันที่พรุ่งนี้เช้าอ่ะผมต้องนำเงินไปจ่ายค่าเทอมพร้อมกับค่าปรับ แล้วทีเนี้ยคือผมมีเงินติดตัวแค่500นะ แล้วไปขอยืมใครหรืออะไรยังไงก็ไม่มีนะ ไม่มีใครมีนะ ผมก็เลยตัดสินใจนะ คิดทบทวนทุกอย่างมาแบบเป็นอย่างดีแล้วนะ คือชีวิตเนี้ยมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะผมเลยเอาเงิน500นั้นนะ ไปแทงบอล เอ้ย เดี๋ยวก่อนถ้าบางคนถามว่า เอ้ย ครอบครัวที่บ้านไม่ support เลยเหรอ คือ support ครับ แต่ว่ามันไม่มีจริงๆนะ <laughs> ทุกคนคงเข้าใจนะครับว่ามันไม่มีจริงๆอ่ะ ที่บ้านเขาก็ support ผมตลอดนะ พอผมโอนเงินเข้าไปเพื่อที่จะแทงบอลแล้วใช่ป่ะ ผมก็คิดเลยนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ผมก็ต้องไป drop เรียน หรือไม่ก็ต้องออกจากที่มหาลัยเลย แล้วก็น่าจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดหรือหางานทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าค่าห้องผมก็ยังค้างอยู่ประมาณสัก 2-3 เดือน แต่ตอนที่ผมโอนเงินไปแทงบอลอ่ะแล้ววันนั้นเหมือนโชคชะตามันจะเข้าข้างผมด้วยเว้ย แทงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะ ยันเช้าอีกวันเลยนะ ได้เงินไปจ่ายค่าเทอม แล้วทีนี้ผมว่าขนลุกเลยนะ พอผมจ่ายค่าเทอมเสร็จปุ๊บ มันก็มีพวก Messenger เด้งมานะ คนมาติดต่อจ้างงานผม จ้างรีวิวบ้างหรืออะไรบ้าง ผมก็รับให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนก็ช่าง แล้วทีนี้ชีวิตมันก็แบบเปลี่ยนไปเลยอะช่วงวันนั้นอะเปลี่ยนแบบชั่วข้ามคืนไปเลยนะ แล้วผมก็เหลือจะเชื่อมากนะ แล้วก็พอได้งานได้อะไรพวกนี้มาด้วยปุ๊บ คลิปที่ผมทำเนี่ยผมก็ทำมาก่อนหน้านั้นประมาณสักปีหนึ่งแล้ว แต่รอบเนี้ยคือแปลกแบบคนมันก็มาดูเรื่อยๆ ดูเยอะขึ้นมาก ถ้าเมื่อก่อนนะผมทำช่องมีแต่โดนแบนโดนอะไรนะ แต่ทุกวันนี้ผมก็ชีวิตก็เหมือน <laughs> เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ นี่คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังครับ การพนันก็เป็นสิ่งไม่ดีครับ เล่นได้ครับ แต่อย่าไปเล่นให้มันเดือดร้อนตัวเองนะ นิดๆหน่อยๆพอนะ เอาแค่พอดูสนุกลุ้นสนุก อย่าหาทำตามผมนะ <laughs>